เจดีย์นักเลงวัดสามปลื้ม เจดีย์นักเลงที่ได้รับชื่อนี้เพราะว่าเมื่อ แปดสิบ ปีที่ผ่านมา ทางการได้ตัดถนนจากถนนสายหลักพหลโยธินเพื่อเข้าสู่เทศบาลเมืองอยุธยา รัฐบาลได้ทำการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างเป็นจำนวนมาก จนถึงเจดีย์วัดสามปลื้มองค์นี้ ก็ได้มีนักเลงมาขวางเอาไว้ เลยทำให้ทางการต้องตัดถนนอ้อมเจดีย์ในที่สุด เรื่องนี้ต่อมาได้มีการสอบถามชาวบ้าน ชาวบ้านได้ตอบว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย เพียงแต่ว่ามีการพูดคุยกันเล่นๆว่า ที่เจดีย์ตั้งอยู่โดดเดี่ยว ถนนยังต้องอ้อมเจดีย์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ทางการมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติโบราณสถาน ทำให้เจดีย์วัดสามปลื้มไม่ได้ถูกรื้อ และได้ผ่านการซ่อมแซมมาโดยตลอด ส่วนในเรื่องของประวัติการสร้างนั้นไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยใด มีเพียงเรื่องเล่าว่าสร้างขึ้นในช่วงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยเจ้าแม่ดุสิตเป็นมารดาของโกษาเหล็กและโกษาปาน ที่ท่านดีใจที่ลูกทั้งสองนั้นไปรบแล้วชนะจึงสร้างเจดีย์ไว้ จากเรื่องเล่าดังกล่าวนี้ไม่สอดคล้องกับอายุสมัยของรูปแบบของเจดีย์ ซึ่งนักวิชาการได้ทำการศึกษารูปแบบจัดอยู่ในสมัยของอยุธยาตอนต้น ซึ่งมีอายุเก่ากว่ามาก ส่วนในเรื่องขององค์ประกอบของเจดีย์องค์นี้นั้นประกอบไปด้วยชั้นล่างสุดนั้นเป็นฐานเขียง รองรับฐานบัวคว่ำบัวหงายในผังแปดเหลี่ยม ถัดขึ้นไปนั้นเป็นชุดบัวคว่ำบัวหงาย มีลูกแก้วอกไก่ประดับ จากนั้นเป็นบัวปากระฆัง องค์ระฆัง บัลลังก์แปดเหลี่ยม ก้านฉัตร ปล้องไฉน ปรียอด และเม็ดน้ำค้างโดยลำดับ สำหรับฐานเขียงที่เราเห็นอยู่ชั้นล่างในปัจจุบันนี้ บางส่วนนั้นอาจจะถูกถมไป ลักษณะองค์ประกอบดังกล่าวนี้ นักวิชาการกล่าวว่า เจดีย์ที่วัดสามปลื้ม เป็นเจดีย์ทรงระฆังบนฐานแปดเหลี่ยม เป็นช่วงของศิลปะอยุธยาตอนต้น และมีรูปแบบที่สอดคล้องกับวัดหลังคาขาว วัดหลังคาดำ